สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่พริน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวทะเลที่ที่ชื่อว่า
Prince Edward
ไอเวิร์ดไอแลนด์
Island ตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ พอเราเติมน้ำมันเสร็จนะคะ เราก็เข้าไปจ่ายตังค์ที่ข้างในนู้นนะคะ ตอนนี้พ่อนิกไปจ่ายแล้ว
ที่ที่เราจะไปนะคะ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจังหวัดโนวาสโกเชียนะคะ ขับรถไปแค่ ห้า ชั่วโมงเอง วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน สองวันหนึ่งคืนค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานอะไรนะพ่อ
ไม่รู้
<laughs> ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมชื่อสะพานอะไรวะ Confederation Bridge
ตอนนี้เรากำลังขับรถข้ามทะเล แอตแลนติกไหมอันเนี้ย
ใช่
พอเราข้ามไปถึงฝั่งแล้วนะคะ เราก็ไปแวะเที่ยวโบสถ์กันแป๊บหนึ่งค่ะ เราถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักกันนะคะ แต่ก่อนเข้าที่พักเราขอแวะซื้อเสบียงกันก่อนนะคะ มาเที่ยวทั้งทีวันนี้เราจะกิน lobster กันนะคะ
ระวัง lobster หนีบนะคะ นี่ lobster เยอะมากเลย เทมดูดิ เห็นปะ ใหญ่มาก
นี่นะคะคือหน้าตาอาหารของเราค่ะ พอเราได้อาหารแล้วนะคะ เราก็เข้าที่พักกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้ยไม่ต้องสวัสดีแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
โรงแรมค่ะ
โอเค ตอนนี้เรากำลังติดต่อห้องพักอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักของเราค่ะ
ไม่น่าถ่ายไปเลย
Hi. So this is the password for you guys and the cable box T V. It's a lot of channel there. Um, try if you want. Go ahead.
ตอนนี้เราถึงห้องแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่เทนจะพาไปดูเลยคะ
ห้องแรมค่ะ โอ้ ดูดู
โอ้ ห้องน้
เข้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะ
ำ ว้าว มีอ่างด้วยค่ะ
เข้ามาได้กี่คนแม่น้องเข้ามาด้วย
เอ้ย เดี๋ยวถุงเท้าเปียก
โอเคมีคนอยู่
น้ำทะเลที่นี่คือเย็นมากนะคะ ไม่สามารถเล่นได้เลย เราเลยไม่ได้เล่นน้ำทะเลกันค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองเราอยู่ที่ PEI นะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าเราจะพาน้องเทมไปไหน ไปกันเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อตั๋วเข้าข้างในกันค่ะ
นี่นะคะเราก็ซื้อตั๋วกันเสร็จแล้ว เราก็จะได้กำไรแบบนี้ ไปกันค่ะ เข้าข้างในกันเลย
มีด่านให้เราเล่นด้วย
นี่คือโซนด้านหน้านะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นแบบนี้ให้นิดๆหน่อยๆสำหรับเด็กนะคะ
ไปไหม เท้ารับเซอร์วิส มาดูซิว่ามันเป็นยังไง อืม อืม เล่นได้เนี่ยไม่น่ากลัว เอาไหม
เออไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไม่น่ากลัว
มันจะเร็ว
ไม่เร็ว เร็วนิดหน่อย เอ็ม
เออในกลุ่มนี้ ไม่ได้เลย
เออในกลุ่มด้วย
พ่ออันนี้เขาเขาเล่นสี่คนได้เลย
เล่นสี่คนได้เลยเหรอ โอ้ยจริง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สวนน้ำนะคะ
พูดตลอดเลยพูดทุกคลิปเลย
โอ้โห
นี่แหละค่ะที่เซอร์ไพรส์ของน้องเท
เย
ม้
เราไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะคะ เราก็เลยมาเล่นสวนน้ำกันแทนค่ะ เด็กแฮปปี้มาก ดีใจมากที่ได้มาเล่นสวนน้ำค่ะ
รองเท้าแล้วไปเลย เก่งในมาซ้ำ
เดี๋ยวพี่เทมจะพาไปเล่นสไลเดอร์ค่ะไปตามพี่เทมไปเลย ไปดูกล้องแม่
ไม่ไม่ต้อง หนูไปเลยหนึ่ง สอง สาม บ๊ายบาย
ไปเลยกูเกโอ้ไม่กูเก กระโดดมาก กระโดดมากเลยแต่ว่าเราจะเล่นแบบนี้สนุก
เอาไป
หรือว่าจะมาสองคน
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะลองไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่ดูนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่น้องเทมจะลงสไลเดอร์ที่สูงขนาดนี้ เราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้มาถึงแล้วค่ะทุกคน พอเล่นสีฟ้าเหรอ อ้าวพ่อก็มาแล้ว
โอ้โหน้ำมา
ทำไมพ่อไม่เห็นตื้มบ้างเลยอ่ะ
มาแล้วสิ ไปเล่นกันอีกต่อ
แม่ล่ะ แม่ล่ะแม่
เออเสียวอยู่เหมือนกันเลย
ครั้งแรกในชีวิตของน้องเทมนะคะ ปั่นเรือจ้า แม่อยู่อีกคันหนึ่ง ค่ะ ตอนนี้น้องเทมก็มาปั่นกับแม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่พ่อนิก พ่อนิก อยู่คนเดียว
โอ้ยปั่นแรงมาก
โอเคแม่แม่แม่ก็ปั่นแรงนะ โอเค ไปปั่นไป
หลังจากที่เราเล่นสวนน้ำกันเสร็จนะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ